เนาะ สิกินข้าวที่ใด นั่งลง นั่งลงเด้อ กินข้าวเด้อ อ่า นั่งลง กินข้าวป่าเนาะ กินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องสิ เอาเบิ่ง
เนาะ
กิน
ชิ
ข้าว
เขา
เด้อ
ดู
พ่อแม่พี่น้อง พ่อ
พ่อ
แม่
แม่
พี่
พี่
น้อง
น้อง
กินข้าวลูกนะ นั่งกินข้าว
เขา
โดย เขา กินข้าวกับหยังลูก กินข้าวกับหยัง
ปลา
กินข้าวกับปลาเนาะ
ปลา
กินข้าวกับปลาว่ะ
ปลา
อึ๊บ กินข้าวเด้อ อ่ะ ยำ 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 อ่า กินข้าว ซุปหมากมี่ ขมกะเดา ขมกะเดา ปิ้งปลาเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอาให้พ่อแม่พี่น้องกินได้ ให้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวได้นะ <laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวได้ มาม่ำสิ นะ นะ กินข้าวเด้อสิ กินข้าว มาม่ำ
ปลา มา อืม
อ่า กินข้าวก่อน กึ๊บ นี่ หืม